มื้อนี้มีเมนูขี้เหล็กนะจ๊ะ นะจ๊ะ มื้อนี้กินข้าวกับแกงขี้เหล็กเด้อพี่น้อง โอ้ย นี่ แซ่บๆ ยั่วๆ แซ่บคัก แม่มึง พี่เกียว พี่เกียว หนูไปไหนมา ไปหาป้าหมวยมายัง พี่เกียวไปหาป้าหมวยมายัง พี่เกียว ผัดหมูกระเทียม หมูสามชั้นนะจ๊ะ น้ำมันหอย พี่เกียว เกียว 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 เกียวจ๋า ลูกเกียวทำอะไรคะ ลูกเกียวเกียว ลูกเกียวเกียว เกียวเกียว เกียว ใส่นิดหนึ่ง ให้มันมีสีสันน่ากิน น่ากิน อันนี้ผัดพริกไทย น้ำมันหอย หมูสามชั้น แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ พี่เกียว พี่เกียวหนูทำอะไรลูก พี่เกียวจ๋า พี่เกียวสุดที่รัก นี่ อันนี้หมกปลาแดก เพิ่นเอาให้มา แซ่บอยู่ ของแซ่บทั้งนั้น อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ข้าน้อยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจสิเฮ็ดคลิปต่อไป นี่